เกิดเป็นคนไทย เราทุกทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมการจัดงานอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ลุงวัย แปดสิบสาม ปีเผยเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตแม้ได้แค่เฝ้ารับเสด็จพื้นที่ชายแดนจันทบุรีระหว่างสู้รบพร้อมเปิดห้องพระเก็บภาพพ่อหลวงของแผ่นดินและพระบรมสานุวงศ์แทบทุกพระองค์ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมการจัดงานอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ห้องประชุม สี่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุม การจัดงานอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จังหวัดจันทบุรี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานปกครองท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ตามที่สำนักพระราชวังได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที ด้วยพระอาการสงบมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบ มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบ ให้เจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัด ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี จัดพิธีอุปสมบทจำนวน แปดสิบเก้า รูป เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล เมื่อครบกำหนดปัญญาสัมมวานและสตมวาน เป็นระยะเวลาคราวละ เก้า วัน ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีจึงได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีกำหนดจัดอุปสมบทในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดบูรพาพิทยาราม พระอารามหลวง และวัดป่าคลองกุ้ง ลุงวัย แปดสิบสาม ปี เผยเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต แม้ได้แค่เฝ้ารับเสด็จ พื้นที่ชายแดนจันทบุรี ช่วงระหว่างสู้รบ พร้อมเปิดห้องพระ เก็บภาพพ่อหลวงของแผ่นดิน และพระบรมสานุวงศ์แทบทุกพระองค์ จากคำบอกเล่าของคุณตาอาทิตย์ยังคำ อายุ แปดสิบสาม ปี ชาวบ้านทุ่งม่วง ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี มีความภูมิใจที่ได้เล่าเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ สี่สิบหก ปีก่อน ที่ยังอยู่ในใจว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จมายังอำเภอโป่งน้ำร้อน โดยเฮลิคอปเตอร์ มายังบ้านโป่งน้ำร้อน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบสาม เนื่องจากพระองค์เป็นห่วงประชาชน ตลอดจนข้าราชการและทหารตามแนวชายแดน เนื่องจากที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนเก่าทำเรื่องขอย้ายที่ว่าการอำเภอมายังสถานที่ใหม่จนถึงปัจจุบันนี้สาเหตุ เนื่องจากในช่วงนั้นมีการสู้รบตามแนวชายแดนโป่งน้ำร้อน ระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา โดยฝ่ายตรงข้ามได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาตกใกล้ที่ว่าการอำเภอ จึงได้ขอย้ายและมาสร้างที่ว่าการอำเภอใหม่ อยู่ห่างจากพื้นที่เก่าเป็นระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร คุณตาอาทิตย์เล่าว่า แม้คราวนั้นตนเองจะไม่ได้พูดคุยกับพระองค์ท่าน เพียงแค่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จผ่านเบื้องหน้า ตนเองที่ก้มหมอบรับเสด็จก็มีความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ และถือเป็นมงคลอย่างสูงที่สุดในชีวิตที่เห็นพระองค์ท่าน ซึ่งงดงามยิ่งนักในดวงใจพระสกนิกรตามแนวชายแดนจนกระทั่งต่อมาตนเองได้ดูข่าวสารเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านทุกวัน และทดลองนำมาปฏิบัติตามอย่างไม่ย่อท้อ และประสบความสำเร็จดังที่พ่อหลวงได้ทรงอธิบายไว้ทุกอย่าง โดยเฉพาะพระราชดำรัสที่ว่าการกระทำอะไรต้องมีการเสียสละจึงจะสำเร็จ ทำให้ตนเองยึดถือเป็นแนวการดำรงชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้
สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผมไปเฝ้านะ นะ แต่นี่ที่ อย่าง ในหลวงท่านสนใจโป่งน้ำร้อนเนี่ยก็เกี่ยวว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่มีเขมรแดงอยู่นะฮะ มันก็ ทำการแบบว่าลุกลานนะว่างั้นเถอะ ก็ยิงเข้ามาตกใกล้ๆอำเภอตก รอบๆนั่นแหละแล้วก็วางระเบิด รถทหารเนี่ยรถยิมซีเนี่ย ฝากระโปรงนี่เปิดขึ้นไปค้างบนยอดไม้เลย อืมดังนั้นทางอำเภอก็ก็คิดว่ามันอันตราย อ่าก็คงอยู่ไม่ได้ที่ทำการคงอยู่ไม่ได้นะ ก็เลย ขอย้ายที่ทำการมาสร้างอยู่ที่ ทับไทร อ่าตอนก็ท่านก็คงจะเป็นห่วงราษฎรนะฮะ เพราะว่า ชายแดนก็ยัง ยังไม่เรียบร้อยดีนะก็ยังมี มีการลุกลานกันอยู่เรื่อยล้ำล้ำเขตล้ำแดนกันอยู่เรื่อย ท่านก็คงเป็นห่วงประชาชนนะนะ ก็คงจะมาให้ มาเยี่ยมราษฎรเพื่อเป็นฝันกำลังใจนะ ตอนที่ท่านเสด็จมาเนี่ยไม่มีทางมีแต่ทางลูกรัง นะ การจะสัญจรไปมาก็ต้องใช้รถจิ๊บรถสองเปาอะไรต่ออะไร ถึงจะ ไปมาได้สะดวก นะ แต่หลังจากนั้นมาก็ก็ได้ พัฒนา ให้จากไอ้ หมู่บ้าน ที่ รู้สึกว่า กันดารอยู่สมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็ทำให้ดีขึ้นหมดแล้วนะ ชาวบ้านก็สะดวกสบายกันหมด
เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี รักษาโรคสะเก็ดเงินค่ะ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง รักษาโรคสะเก็ดเงินฟรี เฉพาะวันพฤหัสบดี โดยมีสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ และอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าช้าง จิตอาสามาช่วยรักษาผู้ป่วยผู้ป่วยรายใหม่ต้องมารักษาด้วยตนเองก่อนเพื่อดูแผล ทำความเข้าใจการรักษาอย่างถูกวิธี ใช้ยาสมุนไพรในการรักษา คนไข้ที่มารักษาเดินทางมาจากทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก หากผู้ป่วยท่านใดต้องการมารักษาให้มาลงทะเบียนที่เทศบาลเมืองท่าช้าง เวลา สิบสาม นาฬิกา รักษาเวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้าง จังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近二十米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมีอยู่สามทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่สองคือพ่อค้าคนกลางอันที่สามคือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน สาม ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี ห้า วิธีการง่ายๆ คือ หนึ่ง เป้าหมายหลักเพื่อสังคม สอง เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ สาม กำไรต้องนำไปขยายผล สี่ บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล ห้า ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น สิบแปด กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ หนึ่ง เริ่มจาก ห้า จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็ง นำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรี ลงพื้นที่แจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ เดินตามรอยเท้าพ่อ ณ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา นายกิจพัชรพลเสมอเหมือน นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่เทศกิจ ลงพื้นที่แจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ เดินตามรอยเท้าพ่อ ณ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเสด็จมายังจังหวัดจันทบุรี เทศบาลเมืองจันทบุรีขอเชิญประชาชนร่วมงานเดินตามรอยเท้าพ่อ ณ บริเวณภายในสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รับชมการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ วงดนตรีไทยสากล ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีกล่าวนำพระราชกรณียกิจในการขับเสภาพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมแปลอักษรเลขเก้า ร่วมจุดเทียนถวายอาลัย และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยเทศบาลเมืองจันทบุรี จัดเตรียมบริการแจกเทียน และพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมซุ้มบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรี แก่ประชาชนผู้มาร่วมพิธี ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนลดลง กับมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยในภาคเหนือ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนลดลง สำหรับภาคใต้ตอนล่าง ยังคงมีฝนตกได้ในระยะนี้ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี มีความประสงค์จะสอบราคาซื้อครุภัณฑ์ โครงการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มระบบพาสเจอร์ไลซ์และ ยู เอช ที จำนวนหนึ่งชุด โดยผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารสอบราคาซื้อได้ที่แผนกพัสดุ สำนักงานวิทยาเขตจันทบุรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ในวันและเวลาราชการค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.